ที่กินแก้เลี่ยนนะคะแต่อาจารย์บ้านนี้เวลาที่เรากินของเหมือนแก้เลี่ยนเนี่ยเราก็มีน้ำจิ้มถูกไหมฮะเวลาเหมือนเรากินหมูสะเต๊ะอ่ะอ่าแต่ทีนี้หมูสะเต๊ะแล้วก็มีเหมือนกับเป็นอาจารย์เหมือนกันแต่ว่าเราก็เอาแตงกวามาหั่นหั่นแต่บ้านนี้เนี่ยเขาจะทำอาจารย์ที่พิเศษขึ้นมาหน่อยคือวิธีหั่นอาจารย์เขาเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ จะมีภาพเล็กๆนะคะอย่างนี้
ใช่ค่ะเขาจะหั่นยาวๆแล้วเขาก็จะไปตากแดดนิดหน่อยนะคะแล้วเขาก็จะมีในส่วนผสมนั้นนะคะจะมีขิงแล้วก็มีหอมแดง
ค่ะ อ๋อ
เนี่ยส่วนตัวดิฉันเนี่ยอ่านอ่านไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าอาจารย์กับจัตเน่ของอินเดียเนี่ยน่าจะเป็นพี่น้องกัน
พี่น้องกันเลยเหรอคะอ๋อ
เออ มีมีความรู้สึกเช่นนั้นพอเดินทางมาเมืองไทยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
พออาหารเดินทางมาเมืองไทยเนี่ยเมืองไทยก็เป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นประเทศที่มีสมุนไพรเยอะแล้วเราไม่ชอบเครื่องเทศที่กลิ่นแรง
อ๋อ ค่ะ
เราก็ดัดแปลงเนี่ยค่ะเลยมาทำให้หน้าตาเป็นลักษณะนี้แต่มีเป็นเป็นเป็นอะไรเป็นเครื่องจิ้มเดียวกันคือมีคุณสมบัติคือกินและแก้เลี่ยนอ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานของดิฉันเองนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะนะคะ
ซึ่งในในเล่มนี้เนี่ยค่ะเป็นอาหารหกสิบสูตรอร่อยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จากสิบหกตระกูล
ค่ะ
นะคะแล้วก็คือตอนนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างเฉพาะบางบ้านเฉพาะบางตระกูลนะคะแต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมตั้งใจฟังนิดนึงเพราะว่าท้ายรายการวันนี้นะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ <laughs> ค่ะ
เราจะมีหนังสือเล่มนี้เพียงเล่มเดียวเท่านั้นนะคะที่จะมอบให้กับคุณผู้ชมนะคะโดยจะเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องของอาหารประจำบ้านหรือประจำตระกูลนะคะว่าเป็นอาหารอะไรแล้วก็เป็นประจำของตระกูลไหนนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
มาที่ประเด็นถัดมานะคะนั่นก็คือนอกเหนือจากเรื่องของการปรับนะคะเวลาที่เรารับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัฒนธรรมการกินมาจากชาติต่างๆก็มาปรับให้เข้ากับวิถีแบบไทยๆ
ค่ะใช่ค่ะ
เรามีแบบสมุนไพรอะไรเรามีผักอะไรอะไรอย่างนี้แล้วก็
ใช่ ค่ะค่ะ
วิธีการทำอาหารกรรมวิธีแบบคนไทยด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ยังมีเมนูที่เป็นเมนูที่ให้เห็นถึงความปราณีต
อ๋อค่ะ
ของคนไทยนะคะมีเมนูหนึ่งในหนังสือเล่มนี้นะคะคุณผู้ชมคะนั่นก็คือขนมจีบไทย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ซึ่งอาร์ตยอมรับเลยว่าอาร์ตไม่เคยเห็น
อ๋อ <laughs> คิดว่าคนสมัยนี้เห็นน้อยมากเพราะไม่มีคือคืออย่างนี้ค่ะความประณีตเนี่ยนะคะถึงกับมีผู้ใหญ่โบราณเนี่ยได้จัดอันดับนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
ของที่ทำยากของไทยมีสามอย่างอันดับหนึ่งก็คือขนมจีบไทยนะคะอันที่สองคือปอกมะปรางริ้วนะคะอันที่สามคือขนมเบื้องเราจึงมีสำนวนว่าอย่าละเลงขนมเบื้องด้วยปากอ่า
อื ม ค่ะ แปลว่าอะไรคะ
ยากไงคะ
อืม
คนโบราณเขาจะจัดว่าเนี่ยของสามสิ่งนะที่ทำยากอันดับแรกก็คือขนมจีบไทย
ค่ะ
อันที่สองคือปอกมะปรางริ้วอันที่สามก็คือขนมเบื้องอ่าอันนี้ก็คือความยากมาอันดับหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ขนมจีบไทยนี่คล้ายกับ ปั้นสิบไหมคะ
เอ่อลักษณะเนี่ยตัวแป้งคล้ายกันนะคะแต่วิธีไส้เหมือนกันเลยและแป้งเดียวกันแต่เวลาปั้นเนี่ยปั้นต่างกันค่ะค่ะนะคะ
ค่ะ อ๋อ แล้วที่บอกว่าทำให้เห็นถึงความประณีตของคนไทยหมายถึงว่าวิธีการจีบเหรอคะ
ใช่ค่ะคือจริงๆเนี่ยเอ่อมันจะเหมือนถุงทองใช่ไหมคะสมัยนี้แต่ทีนี้ถ้าเราสังเกตดูคุณน้าลองเปิดดูไหมคะท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่ามันมีการจีบเกิดขึ้นนะคะและต้องจีบด้วยมือในขั้นตอนนี้จะบอกไว้เลยนะคะต้องจีบด้วยมือ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะข้างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนะคะ
อืม
ซึ่งมีคนบอกว่าในอดีตการจีบแบบนี้โบราณเห็นมาจากสบาย
ค่ะ
อ่าสบายที่ผู้หญิงนุ่งกันนี่แหละนะคะเลยมาจีบนะคะอยู่ในอันนี้ให้สวยๆนะคะจีบแล้วก็ในหนึ่งชิ้นเนี่ยถ้าให้สวยเนี่ยจะต้อง
อ๋อ ค่ะ
สิบเจ็ดถึงยี่สิบ จีบ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างที่เห็นใน วี ที อาร์ ก็จะเป็นปั้นสิบ
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะแต่ว่าที่ภาพที่เล็กๆนะอันนี้อันนี้ก็จะเป็นขนมจีบไทยนะคะก็คือเออเหมือนเหมือนสบายเลยไหมคะ
ค่ะค่ะ เออพอเวลานึ่งแล้วมันก็ไม่เหมือนนะคะแต่มันจะเห็นว่าจีบไงคะ
อ๋อ
อ่าซึ่งสมัยนี้ผู้ที่ได้รับการถ่ายทอดมาแล้วก็เป็นเจ้าของตำรับนี้เวลาอธิบายให้คนรุ่นใหม่หรือว่าเราอธิบายกันก็คือจะบอกว่าเหมือนกระโปรงพลีท
อ๋อ
จับจีบเหมือนกระโปรงพลีท
อ๋อวิธีการอธิบายก็จะต่างไปนะคะ
ใช่ใช่จับจีบไงคะเหมือนกระโปรงพลีทนี่เขาอธิบายให้ฟังว่าเป็นเช่นนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะซึ่งทั้งสองเมนูนี้นะคะคือขนมจีบไทยกับปั้นสิบ
ค่ะ ค่ะ
ที่หนังสือเล่มนี้แนะนำเนี่ย
ค่ะ
ไปขอสูตร
อ๋อค่ะ
จากที่ไหนคะ
ค่ะเจ้าของสูตรเนี่ยนะคะเป็นทายาทของวังบ้านหม้อค่ะนะคะค่ะชื่อคุณวิสุวัฒน์หรือที่เราเรียกกันก็คือคุณอ้วนคุณวิสุวัฒน์ค่ะนะคะค่ะ
อืม ค่ะแล้วอย่างขนมขนมในวังเนี่ยค่ะสามารถสืบค้นได้ไหมคะอย่างขนมจีบไทยหรือว่าปั้นสิบเองก็ตามว่าเป็นขนมที่มีที่มาน่าจะรับมาจากประเทศไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อคืออย่างนี้ค่ะถ้าเราไปอ่านดิฉันเนี่ยเริ่มจากการที่อ่านอ่านดูตำราอาหารเล่มแรกนะคะก็คือท่านผู้หญิงเปลี่ยนพระสกรวงศ์ในสมัยรัชกาลที่ห้า
ค่ะ
ท่านผู้หญิงเปลี่ยนเนี่ยได้บันทึกขนมนี้ไว้แต่ว่าขนมนี้เรียกว่าขนมไส้หมู และก็ถูกบันทึกไว้ว่าจริงๆอ่ะมีมาตั้งแต่อยุธยาแต่ปรากฏผู้ทำจริงๆเนี่ยนะคะในสมัยรัชกาลที่สอง
อ๋อ ค่ะ
ค่ะและเรียกว่าขนมไส้หมูค่ะแล้วก็ทำมาเรื่อยๆจนท่านผู้หญิงเปลี่ยนเนี่ยซึ่งเป็นแม่ครัวหัวป่าและเขียนหนังสือเล่มนี้นะคะท่านรวบรวมไว้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ท่านก็เห็นความสำคัญนะคะว่าทำยากพอท่านบอกว่าพอหมายถึงว่าคนเริ่มทำน้อยลงเนี่ยท่านก็ยังไปเอาเรียกว่าอะไรล่ะคะคนที่ทำเป็นของวังนั้นเนี่ยมาอยู่ในบ้านท่านแล้วก็ฝึกปรือกันอยู่นานค่ะเพื่อให้จีบขนมนี้
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ตำรานี้นะคะว่ามาจากวังบ้านหม้อซึ่งเจ้าของสูตรเนี่ยบอกว่าเออน่าจะได้รับมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองเพราะวังบ้านหม้อเนี่ยเป็นทายาทนะคะนะคะของรัชกาลที่สองแล้วก็ในวังเนี่ยเออคุณวิศวัตเขาก็เล่าว่าตอนเด็กๆเนี่ย
ค่ะ
เมนูนี้ เรียกว่าแบบว่าถ้าจะทำกันเนี่ยต้องเรียกว่า คนในวังต้องมาช่วยกันทำมันทำยากไงคะ
เพราะว่า อ๋อ
เพราะว่าไหนจะทำแป้งใช่ไหมคะไหนจะจีบไหนจะทำไส้ต้องมาช่วยกันซึ่งจริงๆเนี่ยในบ้านซึ่งมีหลายๆบ้านเนี่ยก็จะมีว่าแต่ละบ้านเก่งอะไร
ค่ะ ค่ะ
แต่พอถึงเมนูเนี้ยคุณคุณวิศวัตเขาบอกว่าทุกคนจะมาช่วยกันทำและตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนชอบของโบราณคือชอบในความหมายว่ามีอะไรที่มันอยู่ใต้ถุนบ้านแล้วก็จะชอบเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเมนูนี้คนทำเนี่ยผู้ใหญ่เหล่านี้หายไปหมดแล้วเนี่ยจะทำยังไง
อืม ค่ะ อ๋อก็คือเกิดจากความกลัวนั่นเองว่าถ้าเกิดวันหนึ่ง
ใช่แล้วก็เออแล้วขายไปทำทำยังไงนี่ที่ที่เล่าให้ฟังนะคะที่คุณวิศวัตเล่าให้ฟังนะคะเขาก็เลยไปดูซิว่าคนไหนทำเก่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปเชิญคนนั้นมาทำแล้วจดเอาไว้
อ๋อ ค่ะ
นะคะตอนนั้นเขายังเด็กมากเขาบอกแม่ครัวก็ไม่คิดว่าเขาจะทำได้เพราะหวงสูตรนะคะแต่ในที่สุดเนี่ยเขาก็เก็บตำรานั้นไว้แล้วก็ค่อยฝึกปรือเพราะเขาเป็นคนชอบเขาก็ทำได้แล้วก็เป็นคนรับทอดเมนูนี้มาค่ะ
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมคะมี สองสาม เมนูนะคะนั่นก็คือเมนูแรกข้าวบุหรี่บ้านบุญนาคนะคะเมนูที่สองนะคะก็คือขนมจีบไทยและปั้นสิบนะคะของวังบ้านหม้อนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะมาคุยกันต่อนะคะสำหรับเรื่องราวของตำรับอาหารนะคะสูตรอาหารแบบโบราณค่ะที่สามารถทำให้เห็นถึงความผูกพันของผู้คนแล้วก็ความผูกพันของคนกับธรรมชาติได้ด้วยค่ะติดตามต่อในศิลป์สโมสรช่วงหน้าค่ะ